สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่แตนก็จะชวนทุกคนทำเค้กช็อคโกแลตหน้านิ่มค่ะ เป็นเค้กที่ขายดีในร้านคาเฟ่มาตลอดเลยนะคะ เนื้อเค้กนุ่มๆ ฉ่ำๆด้วยช็อกโกแลต หน้านิ่มนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันนะ ก็จะมีแป้งเค้กนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ผงโกโก้ ผงฟู เบกกิ้งโซดา เกลือค่ะ นมข้นจืด เนยสดรสเค็มละลายนะคะ แล้วก็ไข่ไก่เบอร์2 แล้วก็โอวาเลตนะคะ ครึ่งช้อนชา ลักษณะโอวาเลตก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปค่ะ แล้วเราก็เอาแป้งเค้ก ผงฟู เบกกิ้งโซดา แล้วก็ผงโกโก้ร่อนรวมกันนะคะ ร่อนเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมน้ำตาล ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปตีนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมไข่ค่ะ เราใช้ไข่4ฟอง ไข่ไก่เบอร์2นะคะ เราจะเอาโอวาเลตใส่ผสมเข้าไปในไข่เลยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปเทใส่หม้อ ที่เราเตรียมแป้งไว้เนาะ แล้วก็เอา ตะกร้อคนให้ส่วนผสมเข้ากันดี เพื่อไม่ให้แป้งฟุ้งตอนที่เราตีนะคะ แล้วเราก็จะตีด้วยสปีด1นะคะ สักประมาณ1นาทีก่อนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะตีประมาณสัก1นาทีนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดี เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มเป็นสปีดสูงสุดนะคะ ตีต่ออีก5นาทีค่ะ พอครบ5นาทีแล้วเราก็หยุดเครื่องค่ะ แล้วก็ใช้ไม้พาย ปาดขอบอ่างแล้วก็กวาดด้านก้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่เนยละลายลงไปค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันด้วยสปีด1นะคะ ทยอยใส่สัก3รอบนะคะ จนหมดเลย พอเราใส่ครบแล้วเราก็จะตีอีก1นาทีให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้ไม้พาย ปาดขอบหม้ออีกรอบหนึ่งนะคะ เรามาดูเนื้อนะ เนื้อเค้กจะเป็นริบบิ้นสวยงามมาก เสร็จแล้วเราก็ บีบลงในถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ ถ้วยพี่แตนใช้ถ้วยฟอยล์เบอร์ 4032 อย่าลืมวอร์มเตาอบก่อนประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ด้วยอุณหภูมิ 180 องศา ไฟบนล่าง เสร็จแล้วเราจะเคาะเพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ แล้วก็ทำให้เค้กกระจายทั่วพิมพ์เนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าเตาอบเลยนะคะ พี่แตนจะอบที่อุณหภูมิ 180 องศานะ เวลาประมาณ 25 นาทีนะคะออกมาแล้วค่ะ แล้วก็เราก็พักไว้ให้เย็น ต่อมาเราก็จะมาเตรียมหน้าช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทราย ผงวุ้นค่ะ ผงโกโก้ น้ำนะคะ แล้วก็นมข้นจืดค่ะ ส่วนที่2นะคะ ก็จะมีแป้งข้าวโพด แล้วก็นมข้นจืด แล้วก็ใช้ตะกร้อมือ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ คนจนแป้งข้าวโพดละลายไม่เป็นเม็ดนะคะ ส่วนที่3ของเราก็จะเป็นเนยสดนะคะ อันนี้พี่แตนใช้เนยสดรสเค็มนะ เรามาเริ่มกวนเลยค่ะ เอาน้ำตาล ผงโกโก้ ผงวุ้นค่ะ แล้วก็นมข้นจืด น้ำเปล่า ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็เปิดแก๊สด้วยไฟกลางๆนะคะ คนไปเรื่อยๆจนเดือดนะคะ ได้ประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะใส่ส่วนที่2แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเริ่มจับตัวนะคะ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เริ่มจับตัวแล้วนะคะ ยกตะกร้อขึ้นมาก็จะเป็นรอยตะกร้อนิดๆ อย่างนี้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เนยสดลงไป คนจนเนยสดละลายก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ การกวนช็อกโกแลตนะคะ กวนตลอดเวลาแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่งั้นก้นจะไหม้นะ เสร็จแล้วเราก็ตักหน้าช็อกโกแลตนะคะ ราดบนเค้กที่เราอบสุกเสร็จแล้วเนาะ ตักราดลงไปแล้วเราก็จะเคาะเพื่อให้ส่วนผสมไหลให้ทั่วพิมพ์เลยนะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ แล้วเราก็ปิดฝากล่องนะคะ ให้เรียบร้อยเรามาชิมเค้กกันนะคะ เนื้อเค้กนุ่มๆ ฉ่ำๆ ด้วยช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะ พี่แตนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พี่แตนด้วยนะคะ